สารสกัดตัวแรกนะคะ ต้นเลือดมังกรนะคะ ตัวนี้มีคุณสมบัติโดดเด่นมากๆ ดาราฮอลลีวูดคลั่งไคล้ตัวนี้มากๆ เพราะเขาช่วยในเรื่องของการชะลอและลดเลือนริ้วรอยค่ะ ปกป้องแสงรังสี ยู วี ทุกแสงฟื้นฟูสภาพผิวที่ถูกทำร้าย ลดรอยแดงดำกระชับรูขุมขน และที่สำคัญช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ ยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึง และก็ผิวหน้าที่หมองคล้ำจุดด่างดำต่างๆนะรอยแผลเป็นรอยสิวช่วยสมานแผลให้แห้งยุบ ทุกอย่างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนตัวเลือดมังกร ตัวที่สองอาบูตินค่ะ อาบูตินนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์สารสกัดจากธรรมชาติ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวขาวใส กระตุ้นการยับยั้งของการสร้างเม็ดสีเมลานินระดับชั้นเซลล์ค่ะ ผิวขาวขึ้นนะคะ และที่สำคัญเขายับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินได้ระดับเซลล์ค่ะ คนที่ใช้อาบูตินจาก สายพันธุ์นี้นะคะจะนะคะได้รับการปรนนิบัติผิวนะคะอย่างยอดเยี่ยมนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นดินแดนอันดับหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาบูติน ลดจุดด่างดำกระฝ้าผิวไม่แดดค่ะ อ่อนโยนต่อผิวทำให้หน้าไม่บางยับยั้งการแก่ตัวของเซลล์ผิวนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวก็คือใบบัวบกหรือเราเรียกว่าซิก้าค่ะ สารสกัดจากใบบัวบกช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ลดการอักเสบของบาดแผลนะคะ ผิวแพ้ง่ายนะคะ รอยแผลเป็น และยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ และก็ช่วยให้สิวนี่ยุบนะคะทำให้หน้าของเราใสขึ้นด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ Silver Nano ค่ะ เป็นเงินสังเคราะห์ที่มีอนุพันธ์ที่เล็กเทียบเท่ากับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าไปในผิวและไปซ่อมแซม เซลล์ผิวลดสิวลดการอักเสบค่ะ และลดการแพ้สำหรับคนแพ้ง่ายเหมาะมากๆค่ะ คนที่เป็นผดนะคะ คนที่มีอาการแพ้ คนที่ระคายเคืองง่าย เราช่วยลดการระคายเคือง ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เชื้อแบคทีเรียใต้ผิวหนังเป็นสาเหตุทำให้เกิดการ ทำงานผิดปกติของไขมันและสิวอุดตัน และนี่ก็คือนะคะหนึ่งวันที่นะคะ รีวิวที่หลายๆคนเอาไปใช้ลูกค้าไปใช้ฝ้ากระจาง สิวแห้งยุบ เห็นผลตั้งแต่วันสองวันแรก บางคนคืนแรกก็เห็นผลชัดเจนเลยนะคะ หลายคนประทับใจมากๆ เพราะบางคนรักษาสิ่งนี้มาทั้งปีค่ะ แพ้ฝุ่นสิวพันธุกรรมสิวฮอร์โมนนะคะ ลูกชายใช้คืนเดียวแห้งแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยและทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส มีรีวิวอัปเดตตลอด ตลอดลูกค้าทักเข้ามาเยอะมาก เพียงแค่ข้ามคืนหลายๆคนได้ชีวิต